อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับครูฟ้าอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สามต่อนะคะ ในเรื่องของการคูณ ซึ่งการคูณวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ การคูณที่เราจะเรียนในบทนี้นะคะ มีทั้งหมดเจ็ดหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกคือการคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีมากกว่าสี่หลัก หัวข้อที่สองคือการคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะ หัวข้อที่สามคือการคูณจำนวนที่มีหลายหลัก หัวข้อที่สี่คือการประมวลผลลัพธ์ของการคูณ หัวข้อที่ห้าคือการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณนะคะ แล้วก็หัวข้อที่หกโจทย์ปัญหาการคูณ หัวข้อที่เจ็ดนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ สำหรับที่เราจะเรียนในวันนี้คือการคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะอ่ะ การคูณหมายถึงการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวน สามารถแสดงได้ด้วยการคูณจำนวนสองจำนวน คือจำนวนกลุ่มกับจำนวนสิ่งของที่อยู่ในกลุ่ม จำนวนที่ได้จากการคูณ จำนวนเข้าด้วยกันเราเรียกว่าผลคูณนะคะ ในเรื่องนี้เราจะ มีทั้งหมดสามหัวข้อย่อยนะก็คือการคูณจำนวนที่มีสามหลักกับพหุคูณของสิบ การคูณจำนวนที่มีสองหลักกับพหุคูณของร้อย แล้วก็การคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะอ่ะทีนี้แต่ที่เราจะเรียนวันนี้คือการคูณจำนวนที่มีสองหลักกับพหุคูณของสิบ พร้อมที่จะดูวิธีทำแล้วยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
การคูณจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่เป็นพหุคูณของสิบนะคะ เรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ คำว่าพหุคูณของสิบคือสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไปเรื่อยๆ คือจำนวนที่คูณกับสิบนะคะอ่ะ ตัวอย่างคือหาผลคูณของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสี่สิบว่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้วิธีทำนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณด้วยสี่นะคะ การที่หนึ่งคือหาผลคูณของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าว่าคูณด้วยสี่ก่อนว่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเรามาหาผลคูณพร้อมกันเลยค่ะ สี่คูณห้าเท่ากับ ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองนะคะ สี่ต่อไปสี่คูณสองเท่ากับแปดบวกอีกสองเท่ากับสิบก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ สี่คูณห้าเท่ากับ สี่อ่ะไม่ใช่ค่ะ สี่คูณหนึ่งเท่ากับสี่นะคะ บวกอีกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ แสดงว่าคำตอบของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณด้วยสี่ก็เท่ากับห้าร้อย ทีนี้ลูกมาดูในขั้นตอนที่สองนะคะ คือหาผลคูณของหนึ่งร้ ยี่สิบห้า คูณด้วย สี่สิบ ซึ่งผลคูณของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณด้วย สี่สิบ นี้มาจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สี่สิบ โดยการที่คำตอบจะได้เท่ากับ ห้าพัน ทุกๆความแตกต่างนะคะ มันมาจากไหนเอ่ย ห้าพัน ห้าพัน มาจากเมื่อคูณจำนวนหนึ่งด้วยพหุคูณของ สิบ เราสามารถหาผลคูณโดยนำเลขโดดใน หลัก สิบ คูณกับจำนวนนั้น แล้วเติม ศูนย์ หนึ่ง ตัวต่อท้ายผลคูณ คำตอบเลยได้เท่ากับ ห้าพัน หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องทำในสัปดาห์นี้ ให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์หน้า สี่สิบหก แค่หน้าเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูฟ้าก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ